ที่3
พี่แชมป์ไม่ใช่เข้ารอบรองเข้ารอบรองเข้ารอบ
เข้ารอบรอง
เข้ารอบรองครับ
รอง อีกหนึ่งทีมตกรอบ เพราะเข้าไป3ทีมนะครับ
จับด้วยกันครับใช่
ไม่เข้าไป3
โอเคไปรอบรอง
อ่ะ จะเพิ่งดึงนะ ทีมที่จะเข้ารอบ
ได้แก่ สีม่วง
สีม่วง ทุกคนครับกลับไปที่กองเชียร์ครับ
ทุกคนกลับไปที่ standby ที่กองเชียร์ครับไป
ถอยครับ
นักกีฬาทุกทีมขอให้อยู่ในโซนตัวเองครับ นักกีฬาทุกทีมนะครับขออยู่โซนตัวเองเลยนะครับ
อ้าวนักกีฬาทุกทีมต่อไปจะเป็นนะครับการแข่งขัน
อ่ะ เดี๋ยว
วิ่งกระสอบขอตัวแทนสีละ3คน
เดี๋ยวก่อนเราจะเริ่มทุกกองเชียร์ฟังก่อนนะครับมันมีการใช้นกหวีดที่ไม่ใช่กรรมการด้วยเพราะฉะนั้นรบกวนขณะแข่งขันอย่าใช้นกหวีดนะครับ อย่าใช้นกหวีดนะ
ไม่ได้เป่าพี่โจไม่ได้เป่าไงถึงบอกว่าโจไม่ได้เป่า
มีการใช้นกหวีดที่ไม่ใช่ของกรรมการนะครับเดี๋ยวจะสร้างความสับสนนะ
ถือไม้ถ้าผมจะเป่าใส่ไม้อยู่นะ
อ่ะ และทีมที่เข้ารอบ รองชนะเลิศนะครับก็จะมีสีดำ สีฟ้า สีม่วงแล้วก็สีส้มนะครับเดี๋ยวเราจะเบรกตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้พักก่อน
ไม่กระโดด ถือสองคนไงถือสองคนไงอีกคนหนึ่งนั่งจับแล้วก็โค้งไงไปครบ3คนให้ครบ3คนก่อนชนะโอเค
ก่อน ขอสาธิตก่อน
ทุกสีงดใช้เสียงครับ
ต่อไปเราจะวิ่งกระสอบกันนะครับ
ครับเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับมีตัวอย่างให้ดูนะครับทุกสีดูนะครับเราจะแข่งพร้อมกันเลยนะครับ
ขอ
เกมนี้เป็นการแข่ง นะครับนะ ก็เรียกว่ากระสอบดริฟนะครับนะกระสอบดริฟ จะมี2คนครับจับที่หัวด้านบน นะครับนะหัวด้านบนนะครับ
ขอคน
เดี๋ยวขอเปลี่ยนคนนั่งได้ไหมขอยืมสีตัวบางๆใครตัวบางๆคนนึง อันนี้บางแล้วใช่ไหมอันนี้มาครับมา นั่งครับแล้วจับให้แน่นนั่งแล้วจับให้แน่น จับด้านข้างครับจับด้านข้างจะสวยกว่าโอเคนั่งลงไปเลยเดี๋ยวหงายหลัง โอเค โอเคนะครับแล้วก็วิ่งนะครับวิ่งพาวิ่ง
ดู
โอ้โห แล้วก็อ้อมหลักนะครับแล้วก็วิ่งกลับไปที่ตัวเอง โอ้โห
เสร็จแล้ว
แล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยน สลับคนนะครับ
3คนครบ3คนสีไหนเข้าก่อนชนะ
สลับกันนะครับคนที่นั่งก็จะขึ้นมาลากแล้วก็คนที่ลากเมื่อกี้สลับลงไปหนึ่งคนนะครับ3รอบใครเสร็จก่อน ถือว่าชนะนะครับ
ครับผม
ก็จะชนะเป็นที่1ที่2และที่3เลย
สลับนะครับเสร็จแล้ว3คนสลับกันนะครับ สลับกัน3คน ทีมละ3คนครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับทีมละ3คน
มาสามคนแรกมานี่เลยมายืนไว้เลยลูก สีม่วงมา มาสีน้ำเงินมายืนเลยครับสามคนนั่งเลยลูกมานั่ง ตั้งเป็นแถวเลยลูก
นั่งเป็นแถวเลยครับนั่งเป็นแถว
ก่อนรถเลยครับ
ตรงนี้ค่ะมานั่งตรงนี้
หนึ่งสองไอ้คนนึงอ่ะ ลูกๆมาตั้งแถวก่อนลูกสีเขียวมาสีเขียวมาตั้งแถวก่อนเดี๋ยวจับกลุ่มก่อน
ขอตั้ง สีน้ำเงินสีแดงครับมาเลย
สีเหลืองมา
สีฟ้าครับสีฟ้ามาเลยสีเหลืองมาย่างไปแล้ว
สีส้มมาสีส้มมา
สีส้มสีดำมาย่างครับ
สีเหลืองขอสีน้ำเงินยืนเป็นแถวเลยลูกไปสีชมพูมา
สีชมพู มาเลยครับ
สีแดงสีแดงมาสามคน
เดี๋ยวให้ไปยืนก่อนแล้วเดี๋ยวอธิบาย
ขอสามคน สีฟ้าสามคนครับ
ขอสีฟ้ากับสีแดงนะคะ ทีมละ3 คน
ยืนต่อแถวเลยลูก
สีขาวมาหรือยังโอเคตั้งแถวก่อนขอตั้งแถวก่อนค่ะ
แล้วสีอะไรครับสีเขียวมานี่
สีฟ้าลูก
สีฟ้ายังไม่มา
3 คน
สีขาวตั้งแถวตั้งแถวสีขาวตั้งแถวสีแดงตั้งแถวเลยค่ะสีแดง
ชมพู สีชมพูมายังลูก 3 คน
น้ำเงินตั้งแถวเลยค่ะ สีน้ำเงินตั้งแถวตั้งแถวตอนตั้ง
ชมพูเลือกมาเลยลูก
ฟ้า
แถวตอนลงไป
รออยู่
สีเหลือง3คนตั้งแถวเลยค่ะ1 2 3ม่วงเขียวส้มดำสี 1ชมพูกับฟ้ายังไม่ได้ส่งผู้เข้าแข่งขันนะคะ
เหลือ
เห
ชมพูตั้งแถวเหลือสีฟ้าค่ะ
สีฟ้าลูก
ลือสีฟ้าครับ3
3 คน
มาเลย
คน
โอเคทีนี้ทุกคนตั้งแถวก่อนค่ะเดี๋ยวจะให้ครูอธิบาย
สาธิตอีกที
กติกา เป็นที่รู้กันนะคะถ้าเกิดว่าได้ยินสัญญาณนกหวีดจากอาจารย์จะต้องงดใช้เสียงนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ
ขอบคุณครับ ครับนักกีฬาฟังครับนักกีฬาฟังทางนี้ครับนักกีฬาหันหน้าทางนี้ครับกติกาการเล่นนะครับ เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ คนที่นั่งก็จะนั่งรอบแรกใช่ไหมครับ
จับ
พอวนครบเสร็จแล้วคนที่นั่งก็จะไปเป็นคนจูงคนจูงนะครับ
ไป
ก็จะมานั่งจนครบ3คน นะจนครบ3คนนะครับนะครบ3คน สีไหนเข้า1 2 3ได้เหรียญทองเงินทองแดงจบเลยครับสั้นๆ โอเคนะครับโอเคนะครับ
จุดนะครับเราจะเริ่มที่จุดเส้นสีเหลือง
ครับผม
อ้อมหลักนะครับแล้วก็กลับไปที่เส้นสีเหลืองแล้วถึงจะเปลี่ยนคนแล้วก็ลากมาอ้อมหลักอีกครั้งหนึ่งกลับไปแล้วเปลี่ยนคนกลับมารอบสุดท้ายกลับไปถึงใครถึงก่อนชนะเลย
ครับ ครับ ได้ใช่ครับผมโอเคนะครับทุกสีนะครับ
ใช่ อ้อมกลวยครับ
ให้วอร์มก่อน2นาทีครับเชิญให้ซ้อมก่อนดูนะครับ ให้ซ้อมก่อนนะครับ2นาที เอาที่ไม่ได้ นะมันไม่ได้มันจะกวาดหมดเลยเพราะว่ามันจะฟาดหมดเลย ลองดูนะครับลองดูก่อน2ครับจูง2คนจูง2คนจูง2คนเวลาจูง2คน
ทุกคน ต้องจูง2คนครับ
วนกลับไปด้วยอ้อมกลับไปด้วย อ้อมกลับครับอ้อมกลับโอเค โอเคอย่างนั้นครับอ้อมกลับครับ
แล้วอ้อมกลับอ้อมกลับ
โอเคครับ
ต้องอ้อมนะต้องอ้อมหลักด้วยนะ
ให้วอร์มก่อนนะครับหลอกให้เหนื่อยก่อน
ให้ลองมาทุกคนลอง อ้อมหลักลูกอ้อมหลักด้วย
ทุกทีมเข้าใจแล้วนะครับทุกทีมทราบแล้วนะครับ
โอเค
ทราบแล้วเนาะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะครับพี่แม็กขออนุญาตเปลี่ยนเป็นแนวนอน10สีนะครับขออยู่แนวนอนเส้นด้านเหลืองนู่นเลยครับ
ทีนี้
นับเส้นเหลืองด้านนี้นะครับ
แล้วไปให้ถึงสีเหลืองจะได้ไม่ต้องตั้งกรวย
ใช่ครับใช่ครับแล้วใช้ที่ถึงจุดสีเหลืองด้านนี้โอเคครับ
ใช่สีเหลืองหนึ่งถึงสีเหลืองเลย ขอรบกวน
เราตั้งด้านนี้ครับ
ขอย้ายไปอยู่ตรงนี้เรา
อะไร โอเค
เอาทางนี้แทน
มันจะได้ระยะกว้างขึ้น
มันแคบเกินไปครับเดินไปเลยครับเอากระสอบไป
โอเคครับมาด้านนี้ครับมาด้านแนวนอนครับด้านแนวนอนครับ
แนวนอนสีแดงครับเราเอาแนวนอนครับ
ขยายมาเลยครับขยายมาเลย
เอาแนวนอนครับ
ขยายมาเลยครับขยายเลยครับ
นี้เราไม่ต้องใช้กรวยก็ได้นะให้ถึงเส้นพอมันจะได้ไม่ชนกัน ใช่ถึงเส้น ไม่ต้องใช้กรวยก็ถึงเส้นเลย ฟังนะครับกติกา เราจะเริ่มจากสีเหลืองเส้นสีเหลืองแล้วจะต้องลากไปให้เลยเส้นสีเหลืองนะครับ
อันนี้ของใครครับสีดำครับรบกวนด้วยครับเดี๋ยวโดนกวาดหมดครับ
ขยับไป ตรงนี้ถอยให้นิดนึงเดี๋ยวเขา ลากมาแล้วตี
โอเคครับ
นะตรงนี้ถอยไปนิดนึงสีแดงถอยนิดนึง
เดี๋ยวพี่กรรมการดูหมดนะถ้าใครไม่ผ่านถือว่าแพ้นะ
ใช่ ครู
ต้องผ่านเส้นสีเหลืองนี้นะครับอ้อมเส้นสีเหลืองนี้แล้วกลับไปนะครับ
พื้นมันเปียกขอขยับนิดนึงพี่เอกขอน้ำที่เช็ด
กรรมการเข้าจุด
สีฟ้าเหยอะไปอีกได้นะครับสีฟ้าจะได้ไม่ชนเพื่อน
เดี๋ยวมีน้ำหก
อ๋อมีน้ำสักครู่
ต้องคันนี้สีขาว
โอเค
ที่
มาดามแจกเงินแล้วนะ
เอาครับตอนนี้
ทุกสีนะครับ จะต้องลากไปให้เลยเส้นสีเหลืองนะครับถ้าไม่เลยถือว่าฟาวนะ
ครับ
ใช่ไม่ใช่ต้องหมุน ต้องทุกคนจะต้องไม่เลยเส้นสีเหลืองครับสตาร์ทอย่าเลยเส้นสีเหลืองนะครับ
อย่าเลยเส้นสีเหลืองลูกเก็บเข้าไป
ขาอย่าเลยเส้นสีเหลืองครับ ขาอย่าเลยเส้นสีเหลืองนะครับ
มาเลยเหลืองก็วนกลับเลย นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ขาอย่าเลย เงียบครับ เดี๋ยวเงียบ
ยังครับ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 ยังยัง
ยังเงียบก่อน กองเชียร์เงียบครับ
ยัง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  ทุกสีนะครับงดใช้เสียงครับขอบคุณครับฟังอีกครั้งนะครับมาให้ถึงเส้นเหลืองก่อนนะครับแล้ววนกลับนะครับหมายถึงเส้นเหลืองนะครับ
ต้องเลยนะครับ คนที่ถูกนั่งกระสอบต้องเลยเส้นเหลืองเข้าไปนะครับ
อ้อมนะครับ
ถ้าหมุนเร็วจะไม่ได้นะครับ
โอเคนะครับ ตรงนี้สีดำถอยหลังหน่อยครับตรงนี้กองทางเพราะว่าน่าจะตีวงยาวครับ
ใช่ ต้องพาให้คนที่นั่งเลยเส้นสีเหลืองเข้าไปแล้วตีวงออกมานะครับแล้ว
ครับผม
แพ้แพ้
ขาอย่าเลยเส้นสีเหลืองครับ
แพ้แพ้ ช่วยพี่ดู
สีเหลืองเมื่อกี้อัดฉีดเท่าไหร่ครับ
คนหนึ่ง ช่วยพี่ดูตรงนี้คนหนึ่งเข้า1
5,000 ค่ะ
500 สีเหลืองไอ้สีน้ำเงินอัดฉีด500
2 3 ช่วยกันดู 1 2 3นะ1 2 3 นะ
1 2 3นะครับเอาให้ครบ3คนนะครับถ้าพร้อมแล้ว
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบเส้น
ไปแล้ววนกลับ เปลี่ยนคนพอวนกลับเสร็จแล้วก็เปลี่ยนคนต่อไป
สีฟ้าคนละพันนะครับสีฟ้า
วน3คน
พอกลับมาแล้วต้องเปลี่ยนคนนะ
อาชีพ
โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว แปลว่าทีมสีเขียวพร้อมมาก พร้อมที่สุดสีเขียว เตรียมตัว เดี๋ยว
เตะเตะ
เสียวๆ พร้อมนะครับพร้อมนะครับ ล้มแล้วระวังด้วย
สีส้มสองรอบแล้ว
ที่หนึ่ง
สีส้ มเย้สีส้ม
สีดำ
สีส้ม
ผลออกแล้ว
โอเคผลออกแล้วนะครับ
ผลออกนะครับ
ทุกคน อะไรนะครับเมื่อกี้อ๋อพี่แม็กบอกว่าเมื่อกี้เราแค่ทดลองก่อน ล้อเล่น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 ได้ผลแล้วครับได้ผลแล้ว
ผลแล้วนะครับที่สาม
ที่สามก่อนเหรียญทองแดง
เหรียญทองแดงได้แก่สี แดงครับ
สาทองแดงแดงนะครับ
เหรียญเงิน
เหรียญเงินอันดับสอง
ได้แก่สีขาวครับ
และชนะเลิศเหรียญทองได้แก
และเหรียญทอง สี่ส้ม ใช่ใช่ สีส้มได้1เหรียญทองแล้วนะครับ
ตบมือสีส้มหน่อยเร็ว ได้1เหรียญทองแล้วนะครับ
นี่มันแค่คนเดียวไม่เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
แก้มใช่ไหม
ยัง
กระดาษ
ตีก่อนตีก่อน
อ๋อโอเค
ยัง หาคนยกเก้าอี้
ต่อไปครับเอาเงียบเงียบก่อนขอทุกทีมเงียบก่อนครับ โอเคต่อไปจะเป็นเก้าอี้ดนตรี ขอเจ้าของด้อม1คน
เจ้าของด้อม 1คน
ลูกทีมอีกหนึ่งครับ
ทีมละ2คนครับรวมเจ้าของด้อมนะครับ
เจ้าของด้อมหนึ่งแล้วก็ ลูกทีมหนึ่งเป็น2คน
ขอเก้าอี้ด้วยครับขอเก้าอี้ครับ
เก้าอี้สิ บอสขาเจ็บเป็นตัวแทนนะครับ
สีแดงมาลูกสีดำมาแล้วสีส้มมาสีเขียวมาแล้วสีม่วงมาแล้วสีขาวมาชมพู
สีฟ้ามายัง
คนหนึ่ง
มาเร็ว
สีเหลือง
สีเหลืองมายัง
สีฟ้ามาลูก
นักกีฬา
ทุกคนออกจากวงกลมก่อน ขอฝั่งนู้นหน่อย ขอฝั่งนู้นหน่อยลูก
20เอาออก5ก็ได้ครับสวย 2ได้แล้วก็เพิ่มต่อนะ ได้ออกคนเดียวก่อนได้ พี่นัทคอนโทรมาเลยนะคอนโทรมาเลย